ยินดีต้อนรับสู่ Listen GT สุสานหมื่นเทพ ข้ากลับมาไร้ผู้ทัดเทียม บทที่ 295 สมควรได้รับก็รับไปเถิด ลมหายใจดั่งสายรุ้ง เลือดดุจเตาหลอม ลมหายใจและเลือดราวกับเตาหลอมที่ร้อนระอุ บนท้องฟ้าดวงอาทิตย์ยามเย็นค่อยๆลับขอบฟ้าไป แสงสุดท้ายของตะวันยังคงทำให้ขอบฟ้าเปล่งประกาย ภายใต้แสงอัสดงนั้นมีร่างหนึ่งยังคงยืนตระหง่านอยู่ พลังค่อยๆย้อนกลับเข้าสู่ร่างกายของเขา ชายหนุ่มลืมตาขึ้น มองเสียงตะโกนเหล่านั้นเป็นเพียงความว่างเปล่า สายตาคมกริบค่อยๆกวาดมองไปตามกำแพงเมือง หายไปจริงๆ หลี่มู่ไม่เคยลดความระแวดระวังลงเลย การหยุดพักไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อดูดซึมและย่อยผลลัพธ์จากการฆ่าราชาอสูรหมาป่าเท่านั้น แน่นอนว่าผลลัพธ์นี้ยิ่งใหญ่มาก ราชาอสูรระดับ9ตัวหนึ่ง สัตว์อสูรที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งเกือบถึงระดับ10แล้ว การสังหารเป้าหมายเช่นนี้สำหรับหลี่มู่ในปัจจุบันนับเป็นผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่ ชำระร่างกายหลอมรวมเจตจำนง ซ่อมแซมบาดแผลบนร่างกาย แต่นอกเหนือจากนี้หลี่มู่จงใจเปิดช่องโหว่ไว้หนึ่งจุด ทว่าหลินซิงกลับไม่ปรากฏตัว ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่สามารถรับรู้ถึงลมหายใจของอีกฝ่ายได้อีกแล้ว ดูเหมือนลมหายใจของอีกฝ่ายหายไประหว่างการต่อสู้ แต่ตอนนั้นหลี่มู่กำลังต่อสู้อย่างดูเดือดกับราชาหมาป่าจึงไม่มีเวลาสนใจเรื่องอื่นเลย ทั้งๆที่เป็นเจตนาร้ายที่ชัดเจน และทำไมถึงหายไปอย่างกระทันหัน โชคดีเหลือเกิน หลี่มู่มองไปยังเมืองหนานชวนแวบหนึ่ง วิกฤตของเมืองหนานชวนบรรเทาลงชั่วคราวแล้ว ฉะนั้นจึงนับว่าทุกอย่างคุ้มค่าในท้ายที่สุด ทะ เทพแห่งสงคราม หูเหลียนเฉิงนำคนมาต้อนรับแล้ว เมื่อเทียบกับท่าทีก่อนหน้าตอนนี้เขาดูเคร่งขรึมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่ต้องเป็นทางการแบบนั้นหรอก เรียกชื่อของผมก็พอ หลี่มู่พยักหน้าเบาๆ เขามองร่างมหึมาของราชาหมาป่าเท่าก่อนจะครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ท่านกลับไปพักผ่อนก่อนเถอะครับ ร่างนี้จะมีคนจัดการให้เรียบร้อยแล้วส่งไปให้ท่านเอง หลี่มู่มองอีกฝ่ายพลางพยักหน้า ขอบคุณ หากจะขอบคุณพวกเราต่างหากที่ต้องขอบคุณท่าน ท่านช่วยเมืองหนานชวนเอาไว้ ท่านคือวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเรา ท่านช่วยชีวิตชาวหนานชวนทั้งหมด 3 ล้านคน ผมหูเหลียนเฉิงขอเป็นตัวแทนของชาวหนานชวน3 ล้านคน ขอคารวะขอบคุณในบุญคุณที่ช่วยชีวิตของพวกเราเอาไว้ หูเหลียนเฉิงแสดงสีหน้าตื่นเต้นน้ำตาเอ่อคลอเบ้า เขาถึงกับคุกเข่าลงทันที ก่อนจะค้อมกายคำนับอย่างแรง คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ หลี่มู่เบี่ยงตัวหลบ คำนับนี้ท่านสมควรได้รับจริงๆครับ น้ำเสียงของหูเหลียนเฉิงดังกังวานและทรงพลัง ข้างกายเขามีทหารหลายคนพร้อมใจกันคุกเข่าลง ท่านสมควรได้รับอย่างแท้จริง นี่คือชีวิตของผู้คน3 ล้านคน ชายหนุ่มครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ในขณะที่พวกเขากำลังคุกเข่าอยู่ตรงนี้หลี่มู่ไม่ได้หันตัวหลบอีกต่อไป นี่ไม่ใช่เพียงเกียรติยศ แต่ยังเป็นความรับผิดชอบ เมื่อสมควรได้รับอย่างแท้จริง เขาก็จะรับมันเอาไว้เอง นักรบผู้ชอบธรรมรับการคำนับจากนายทหารที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่คนของเมืองหนานชวน ทันใดนั้นเขาก็ไม่ได้หยุดรอ ชายหนุ่มเดินมุ่งหน้าไปยังเมืองหนานชวนไปทีละก้าว ประตูเมืองขนาดใหญ่เปิดออกแล้ว สองข้างประตูใหญ่มีผู้คนยืนอยู่เต็มไปหมด นักรบธรรมดา คนชราหนุ่มสาวเด็กน้อย ชายและหญิง ขณะนี้ทุกคนต่างรักษาความเงียบเอาไว้ สายตาทั้งหมดจับจ้องไปทางร่างที่ค่อยๆก้าวเดินเข้ามา เบื้องหลังของเขา คือภูเขาซากศพและทะเลเลือดที่แผ่ขยายไปทั่วทุ่งราบ ภาพเช่นนี้ไม่ควรให้เด็กได้เห็น แต่ผู้ปกครองหลายคนก็ยังคงพาลูกของตนมา เพื่อให้ลูกของพวกเขาจดจำใบหน้าของผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตเอาไว้ เขาเก็บหอกเตียนหมิงในมือ และเมื่อเดินมาถึงเชิงกำแพงเมืองหลี่มู่มองผู้คนทั้งหลาย ใบหน้าที่แตกต่างกันนั้นช่างมีชีวิตชีวาเหลือเกิน สายตาแตกต่างกันแต่กลับมีความหมายคล้ายคลึงกัน ฝูงชนตรงหน้าเป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้น ด้านหลังทางเดินบนกำแพงเมืองและถนนหลังทางเดิน ฝูงชนมืดทะมึนรวมตัวกันอยู่ ใบหน้าที่แตกต่างกันกลับมองไปในทิศทางเดียวกัน เด็กบางคนทนสภาพแวดล้อมเช่นนี้ไม่ได้จึงร้องไห้โวยวายออกมา ผู้ปกครองรีบเตือนลูกไม่ให้ร้องไห้ ร้องไห้ทำไม มองเทพแห่งสงครามสิ เทพแห่งสงครามช่วยชีวิตพวกเราทุกคนเอาไว้ ลูกต้องจำใบหน้าของเทพแห่งสงครามให้ได้ เทพแห่งสงครามอายุเท่าไหร่กัน มากกว่าลูกแค่10 กว่าปีเท่านั้น เขาน่ะเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของเมืองหนานชวนเรา ถ้าไม่ใช่เพราะเขาเมืองแห่งนี้และผู้คนทั้งหมดคงตกเป็นอาหารในท้องหมาป่าแล้ว คุณปู่ทำไมพี่ชายเทพสงคราม ถึงเก่งกาจจังครับ ผมเองก็อยากเก่งเหมือนกัน เพราะเขาเป็นนักรบ เป็นนักรบที่เก่งกาจมาก เก่งแค่ไหนครับ เก่งกว่าพ่อไหม พ่อของหลานน่ะเหรอ ไอ้คนไร้ประโยชน์ แม้แต่จะถือรองเท้าให้เขาก็ยังไม่คู่ควรเลย ในฝูงชนจำนวนมากย่อมมีเสียงพูดคุยกันบ้าง พวกเขาพยายามกระซิบเสียงเบาที่สุด แต่หลี่มู่กลับได้ยินทุกอย่างชัดเจน นับว่าวุ่นวายเล็กน้อยจริงๆ ทว่าทุกเสียงนั้นชัดเจนเป็นอย่างยิ่ง เด็กชายตัวน้อยที่ถามคุณปู่จ้องมองหลี่มู่ด้วยดวงตาเป็นประกาย ดวงตาของเขาราวกับมีดวงดาวเล็กๆกำลังจะผุดออกมา และไม่ใช่เพียงแค่เขาเท่านั้น มีเด็กๆอยู่ไม่น้อย พวกเขาเป็นตัวแทนความหวังของเมืองหนานชวน เด็กชายทุกคนมองหลี่มู่ด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเลื่อมใส ยังมีเด็กบางคนที่กล้าหาญทำหน้าตลกใส่หลี่มู่ ส่วนเด็กหญิงหลายคนต่างเขินอาย พวกเธอมีทั้งความอยากรู้อยากเห็นและความกลัวปะปนกันพร้อมแอบมองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนแรกรู้สึกหวาดกลัวอยู่บ้างแต่หลังจากผู้ปกครองได้อธิบาย ดูเหมือนว่าจะเก่งกาจเหลือเกินรู้สึกปลอดภัยมาก อีกทั้งยังดูดีด้วย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในวันนี้หลายเมล็ดพันธุ์ได้ถูกหว่านลงแล้ว ในอนาคตย่อมงอกเงยและเติบโตอย่างงดงาม ส่วนจะเติบโตได้ถึงระดับใดก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาเอง บางทีอาจมีเด็กหญิงอีกมากมายที่ไม่สามารถลืมเลือนภาพร่างในชุดเกราะสีดำเปื้อนเลือดในวันนี้ได้ไปตลอดชีวิต บุญคุณที่ช่วยชีวิตไว้ไม่รู้จะตอบแทนอย่างไร เทพแห่งสงครามมีพระคุณต่อเมืองหนานชวนของเราเปรียบเสมือนการมอบชีวิตใหม่ เทพแห่งสงครามตาแก่คนนี้ขอคุกเข่าให้ท่าน หานเอ๋อรีบมาคำนับเทพแห่งสงครามเร็ว หลังจากการสบตากันครู่หนึ่ง ผู้คนที่อยู่ด้านหน้าฝูงชนก็ไม่อาจกดความรู้สึกตื่นเต้นในใจได้อีกต่อไป บางคนพูดจาสับสนบางคนคุกเข่าลงทันที ทุกคนไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้หรอก หลี่มู่กวาดตามองฝูงชนที่แน่นขนาดอย่างสงบนิ่ง บางทีพวกคุณอาจจะไม่ลืมผมบางทีพวกคุณอาจจะคิดว่าผมเป็นวีรบุรุษและผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตพวกคุณ แต่ผมหวังว่าพวกคุณจะรู้ว่ามีอีกหลายคนที่เสียสละ พวกเขาต่างหากที่เป็นวีรบุรุษที่แท้จริง พวกคุณอย่าลืมพวกเขาเช่นกัน หลี่มู่ที่ปกติพูดน้อยขณะนี้อดไม่ได้ที่จะพูดออกมาหลายประโยค เดิมมีบางสิ่งที่เขาคิดว่ามันช่างห่างไกล เช่นตัวเลข3 ล้าน เขาทราบว่าเมืองหนานชวนมีประชากร3 ล้านคน เขาทราบว่าผู้คนในเมืองหนานชวนยากจะอพยพออกไปได้ แต่ตอนที่ก้าวออกมาเขาไม่ได้คิดอะไรมากมาย เพียงแค่รู้สึกว่าควรจะก้าวออกมา และตอนนี้เขาเข้าใจความหมายของตัวเลข3 ล้านอย่างฉับพลัน นั่นคือคนแล้วคนเล่า ครอบครัวแล้วครอบครัวเล่า คนชราและเด็กน้อย ชีวิตของพวกเขาทุกสิ่งอย่างของพวกเขาล้วนผูกพันอยู่กับเมืองแห่งนี้ สำหรับตนเอง เขาเพียงสังหารสัตว์อสูรไปมากมายนับไม่ถ้วนและฆ่าราชาหมาป่าระดับ9ไป1ตัว แต่สำหรับคนอื่นแล้ว นั่นคือ3 ล้านชีวิต เป็นชีวิตที่มีลมหายใจ พวกเขาต่างมีนิสัยและความรู้สึกที่แตกต่างกัน หนึ่งชีวิตก็คือชีวิต หลายชีวิตก็เป็นเช่นกัน แต่ชีวิตหนึ่งมีความหวังและความสิ้นหวังอย่างละหนึ่ง สิ่งที่ตนพาจากไปคือความสิ้นหวัง3 ล้านส่วน และนำมาซึ่งความหวัง3 ล้านส่วน ท้ายที่สุดแล้วโลกใบนี้ก็ชอบที่จะมีความหวังมากกว่า ถูกต้องหลี่มู่ช่วยพวกเขาเอาไว้ มอบชีวิตใหม่ให้พวกเขา แต่ชายหนุ่มไม่คิดว่าพวกเขาเป็นหนี้บุญคุณตนแต่อย่างใด นี่เป็นเพียงความรับผิดชอบที่ตัวเองมี ความรับผิดชอบของผู้แข็งแกร่ง ขณะนี้เมื่อมองใบหน้าที่แตกต่างกันไปทีละใบหน้า หลี่มู่ได้รับความเข้าใจใหม่ในวิถีแห่งการต่อสู้ของตน วิถีแห่งการต่อสู้ไม่ควรคับแคบ มีเหตุผลมากมายที่ทำให้ก้าวเดินบนเส้นทางนี้ และวันนี้เหตุผลของหลี่มู่รวมถึงแรงผลักดันที่ทำให้เขายืนหยัดได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งประการ รับฟังนิยายตอนทั้งหมดจนจบได้ก่อนใครได้ที่ Patreon Listen GT ลิงก์และวิธีสมัครอยู่ในคำอธิบายคลิป หรือถ้าดูแล้วไม่เข้าใจสามารถทักเข้ามาได้ที่เพจ Facebook ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน